สวัสดีครับ ผมบอสจากช่อง BOSSKUNG วันนี้จะเป็น คลิปแรกที่เราจะมาคุยกัน ถึง ไรเดอร์เฮเซคนแรกของยุคเฮเซ ซึ่งก็คือมาสไรเดอร์คูกะ ต้องบอกก่อนว่าคูกะเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่ผมชอบลำดับต้นๆเลยนะ ถ้าให้ติด top five อ่ะคูกะคือหนึ่งในนั้น ซึ่งคูกะเนี่ยมันก็มี ร่างอยู่หลายร่างใช่ไหม ซึ่งวันนี้ ร่างที่เราจะมาคุยกันก่อนก็คือร่าง Glowing Form ซึ่งก็คือร่างสีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่ ร่างสีขาวของคูกะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าร่าง Glowing Form เนี่ยมันเป็น ต้องพูดว่า เป็นร่างแรกนะของคูกะ ที่ปรากฏมาในซีรีส์ แปลงร่างโดยโกไดยูสเกะ ครับพระเอกของเรื่อง ซึ่ง ร่างนี้เนี่ย มีความเป็นมายังไง ก็คือร่างเนี้ยคือในตอนแรกก็คือ โกไดอ่ะ มีความอยากจะ ต่อสู้เพื่อที่จะปกป้อง ทุกคนจากพวกสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภท ก็คือ ปีศาจแมงมุมอ่ะตอนแรกอ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะปีศาจผมขอเรียกว่าปีศาจแมงมุมก่อนแล้วกัน ก็คือร่าง Glowing Form นะปรากฏตัวขึ้นมาในตอนที่1ก็คือด้วยความที่ว่าพระเอกของเราอ่ะโกไดอ่ะบังเอิญได้ไปเจอกับเข็มขัดอำดำ ซึ่งนักสำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ แล้วถูกขนส่งมายังกรมตำรวจแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่า พวกสิ่งมีชีวิตก็คือพวกอมนุษย์น่ะได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา โดย Last Boss อึนดากุบะเซบะเป็นคนปลุกพวกมันขึ้นมา ซึ่งในตอนแรกอ่ะก็คือพระเอกอ่ะเห็นนิมิต คูกะ คนก่อนซึ่งก็คือถ้าจำไม่ผิดชื่อริคุหรือเปล่าใช่ น่าจะเป็นริคุนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้ก็พิมพ์บอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะ ก็นั่นแหละก็โกไดก็เห็นในนิมิต จนกระทั่ง ปีศาจแมงมุมอ่ะหมายเลขหนึ่งมนุษย์หมายเลขหนึ่งปรากฏตัวขึ้นโกไดจึงตัดสินใจที่จะใช้เข็มขัดเพื่อที่จะ ใช้แปลงร่าง เป็นนักรบที่ตนเองเห็นในนิมิต แต่ว่า พอเอาเข็มขัดใส่เข้าไปอ่ะก็คือเข็มขัดก็คือโดนดูดเข้าไปในร่างกายของ โกไดเลยก็คือหายไปในท้องเลย คือหมายถึงว่าแบบเสื้อผ้านี่ขาด ไปเลยอ่ะตรงช่วงท้องอ่ะ จนโดนเล่นงานจนแบบว่า มันมีจังหวะหนึ่งที่โกได ตัดสินใจที่จะต่อสู้ตอบโต้กลับแล้วทีเนี้ยร่างกายของเขาอ่ะช่วงแขนก็เลยกลายเป็นร่าง Going Form กลายเป็นแบบ ต่อยบ้างเตะบ้างแล้วก็แปลงร่างไป ทีละส่วนอ่ะซึ่งผมบอกเลยว่าตอนนี้หนึ่งโคตรเท่มาก ซึ่ง พลังในการต่อสู้ของ Going Form อ่ะถือว่ายัง อ่อนอยู่นะตอนนั้นอ่ะก็คือ ร่างแบบกากสุดของคูกะเลยก็ว่าได้อ่ะ ก็ สู้กับ หมายเลขหนึ่ง จบตอนแรกเสร็จก็ คือถามว่ามันสู้สูสีไหมผมบอกเลยว่ามันก็พอจะสู้ได้แต่ว่า ไม่ถึงกับว่าจะชนะได้นะผมมองอย่างนี้ ก็จบไปการปรากฏตัวของ Going Form ส่วน การปรากฏตัวของ Going Form ในตอนที่2ก็จะเป็นตอนที่สู้กับ ปีศาจค้างคาวอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันปีศาจค้างคาว ซึ่ง ปีศาจค้างคาวนี่ ก็คือเป็นอารมณ์เดียวกันเลยก็คือโกไดวิ่งเข้าไปต่อเข้าไปต่อยเข้าไปเตะจนกลายเป็นร่าง Going Form แล้ว ปีศาจ ค้างคาวมันก็แซวๆว่าทำไม พลังของนายมันอ่อนแอจังอะไรประมาณนี้อันนี้ผมจำได้คร่าวๆนะ แล้วก็โดนเล่นงานกลับจนคืนร่างไป ก็นี่เป็นการคือร่างสีขาวปรากฏตัวขึ้นมาเป็นตอนครั้งที่2ต่อมา ครั้งที่3ผม ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นตอนที่คูกะได้ร่างเพกาซัสฟอร์มตอนนั้นน่าจะเป็นตอนที่7ตอนที่7ของซีรีส์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือเป็นฉากจากตอนที่โกไดได้ร่างเพกาซัสเสร็จแล้วก็ พลังของร่างเพกาซัสทำให้แบบได้ยินเสียงของคนในละแวกนั้นนะคือแบบ ประสาทสัมผัสโคตรดีเลยแล้วจนทำให้แบบ ร่างกายของ โกไดรับไม่ไหวจนต้อง คือกลายร่างเป็น Going Form ต้องบอกก่อนว่าร่างเพกาซัสฟอร์มถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคือมัน ในซีรีส์มันจะบอกว่าร่างเพกาซัสจะอยู่ได้ไม่นานในการต่อสู้ ถ้าไม่รีบเปลี่ยนเป็นร่างไมตี้อ่ะมันจะ แปลงร่างใหม่ก่อน2ชั่วโมงไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย ก็นั่นแหละเป็น ร่าง Going Form ครั้งที่3ถ้าจำไม่ผิดใช่ครั้งที่3ทีเนี้ย ก็Going Form จะมาปรากฏตัวอีกทีนึงก็ช่วง ตอนที่ สู้กับ สัตว์อมนุษย์หมายเลข26ปีศาจเห็ดอะสัตว์อมนุษย์ สัตว์ประหลาดเห็ดอะที่โกได เข้า คือโคม่าเลยอะก็คือแบบ สู้เสร็จก็โดนพิษของหมายเลข26ไปจนต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วทีนี้ก็คือ โดนพิษเข้าไปแล้วจนทำให้แบบคือตายเลยอ่ะคือโกไดเราตายเลยแล้วทีนี้ก็ ตายเสร็จก็น่าจะเป็นตอนที่18มั้ง18ไม่ใช่ดิตอนที่19มันเป็นตอนที่โกไดฟื้นขึ้นมาแล้วก็ เหมือน คือผมจำไม่ได้นะตอนนั้นนะมันเป็นเหมือนร่าง Going Form มันวิ่งมาแบบเร็วๆอ่ะ วิ่งมาแบบเร็วๆแล้วแบบ สู้กับ มันสู้กับหมายมนุษย์หมายเลข26อ่ะแล้ว ทีนี้ก็คือแบบ ต้องบอกก่อนนะว่าร่าง Going Form อ่ะคืออ่อนกว่าร่าง Mighty อีกนะแต่ว่า สู้ได้ค่อนข้างที่จะแบบ สูสีเลยอ่ะก็คือ สู้ได้เลยอ่ะแต่ว่า ในด้านแบบพลังเตะต่อยเงี้ยค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าร่าง Mighty อยู่ ค่อนข้างมาประมาณครึ่งนึงเลยครึ่งต่อครึ่งเลย จน มันเป็นครั้งแรกที่ร่าง Going Form ใช้ท่าไม้ตายก็คือ ผมไม่รู้มันเรียกว่า Going Kick หรือเปล่านะเพราะว่าร่างสีแดงมันเรียก Mighty Kick จนคือใช้ไปรอบแรกไม่ตายว่ะ ก็คือ ตา สัญลักษณ์ที่ ปลด ที่แบบเป็นผนึกอ่ะ มันค่อนข้างจะจางจนแบบมันหายไปแล้วทีนี้ก็เตะครั้งที่สองจน คือมันถ้าใช้พลังของร่าง Going Form อย่างเดียวคงไม่มีทางชนะ จนโกไดต้องทำสมาธิแล้วก็ กำไลที่ข้อเท้าอ่ะจาก สีขาวกลายเป็นสีแดงก็คือน่าจะเป็นพลังของไมตี้นั่นแหละ จนสามารถที่จะเอาชนะ มันมนุษย์หมายเลข26มาได้นั่นก็คือเป็นการปรากฏตัวของ Going Form อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ Going Form จะโผล่มาอีกทีนึงก็ช่วง ยาวเลยอ่ะ น่าจะเป็นช่วงที่สู้กับ สัตว์ อมนุษย์หมายเลข39อ่ะสัตว์ประหลาดเต่าอ่ะ ที่มันใช้ร่าง Rising Titan อ่ะสู้แล้วก็แพ้ จนโดนเสยคางต่อยคางอ่ะกระเด็นลอยแล้วก็แบบกลายเป็นร่าง Going Form แล้วก็ สลบไป นั่นก็เป็นแบบ ทำให้รู้ว่าแบบ หมายเลข39อ่ะสัตว์ประหลาดเต่าอ่ะ โคตรเก่งเลย ต่อมาก็หลังจากนั้นก็ Going Form จะปรากฏตัวอีกทีนึงก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นช่วง เจอกับหมายเลข44อ่ะที่เป็น ปีศาจปลาฉลามอ่ะที่มันเป็นผู้หญิงอ่ะใช่ตอนที่ก่อนที่จะแปลงตอนก่อนนั้นคือ โกไดขับไปยัง ชายฝั่งมั้งแล้วทีนี้ก็แปลงร่างเป็น Rising Pegasus เพื่อที่จะสู้กับหมายเลข44นี่แหละแต่ว่า เหมือนกับว่าหมายเลข0น่ะหมายเลข0ก็คือลาดบอสอ่ะอึนดากุบาเซบ้ากำลังยืนมองอยู่แล้วทีนี้มันทำให้ แบบ ไม่ได้โฟกัสกับหมายเลข44เต็มที่จนโดนหอกของหมายเลข44อ่ะ เสียบเข้าไปตรงไหล่ข้างขวาจน คือมันเป็นฉากที่แบบ ถ้าเกิดดูตอนเด็กก็คือแบบน่ากลัวนะเลือดจริงๆเลยนะ แล้วคือแบบ ดึงหอกออกมาแล้วแบบโอ้ย โคตรเสียวเลยอะแล้วทีนี้ก็กลายเป็นร่าง Going Form แล้วก็ คุณอิจิโจเข้ามาช่วย ทีนี้หลังจากนั้นก็ ถ้าตอนที่สู้กับหมายเลข45ก็ไม่ได้แพ้แต่ว่ามาแพ้ตอนสู้กับหมายเลข46ซึ่งน่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วแหละของร่าง Going Form ที่ปรากฏตัวมาในซีรีส์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือสู้กับ กาโดรุใช่โกกาโดรุ ที่เป็น สัตว์ประหลาดด้วงอ่ะด้วงที่แบบมันมีพลังคล้ายๆคูกะเลยอ่ะที่มันสามารถเปลี่ยน สีตาของมันให้เป็นแบบ ร่างฟอร์มต่างๆได้อ่ะที่มันสามารถ เอาทำอาวุธเป็นกระบองก็ได้เป็นปืนก็ได้เป็นดาบก็ได้แล้วพลังมันเหนือกว่าคูกะร่างไลซิ่งอีกอะไรอย่างเงี้ย จนตอนนั้นก็คือ โกไดใช้ร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของเขานะก็คือ Rising Mighty เตะเข้าไป ไม่สะเทือนครับแล้วทีนี้ก็ฝั่งนั้นก็ใช้ร่าง สีทองของเขาอ่ะ ของหมายเลข46อ่ะ ถีบเท้าคู่มากระเด็นเลย จนคืนร่างกลายเป็น Going Form หลังจากนั้นก็คือ ถ้าหลังจากตอนที่สู้กับหมายเลข46ไปแล้วอ่ะ มันจะมีฉากหนึ่งที่สู้กับหมายเลข0อ่ะ ช่วงตอนที่47มั้งแต่ไม่ผิดแต่ว่ามันเป็นฉากที่แบบโดนตัดออกไปอ่ะ ไม่รู้ว่าตอนนั้น มันได้กลายเป็น Going Form หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะแพ้แล้วกลายเป็น Going Form แต่ว่ามันไม่ได้โผล่มาในซีรีส์มันเป็นฉากที่โดนตัดออกไปนะ ซึ่ง Going Form ก็ ร่างมันก็เหมือนกับ Mighty Form นั่นแหละ แต่เปลี่ยนแค่สีจากสีแดงเป็นสีขาว แล้วก็เขาที่อันเล็กลงมาหน่อย ส่วนค่าพลังของ Growing Form ก็จะมี ประมาณนี้นะที่ผมหามาได้ ส่วนสูง 190 เซนติเมตร น้ำหนัก 90 กิโล พลังต่อย 1.5 ตัน พลังเตะ 5 ตัน พลังกระโดด 7.5 เมตร วิ่งเร็ว 100 เมตร วิ่งได้ 10.4 วินาที ก็คือประมาณนี้ครับ พลังของ Growing Form ถ้า สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กด กระดิ่ง กดหัวใจ กดไลค์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย